เสีย แมตช์นี้นะครับ ไทยกับสิงคโปร์ว่าจะไม่ตีไพ่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเกือบเข้ารอบกันทั้งคู่แล้ว ทีมชาติไทยก็ ชนะหรือเสมอก็ได้ สิงคโปร์ต้องชนะอย่างเดียวเพราะว่าฟิลิปปินส์ไล่หลังมา แล้วก็มีนะครับนักพนัน เอ้ยไม่ใช่นะครับ FC นะครับ FC บอกตีหน่อยพี่ตีหน่อย จัดให้ไวๆแล้วกันนะครับ จะรีบไปเตะบอลนะครับ ขอดูคู่ทีมชาติไทยกับชาติสิงคโปร์วันที่ 18 ธันวาคม เวลาทุ่มครึ่ง ไทย 1 ไทย 2 ไทย 3 สิงคโปร์ 1 สิงคโปร์ 2 สิงคโปร์ 3 ภาพรวมไทย เป็น 2 เหรียญแบบกลับหัวแบบนี้นะครับ ตามข่าวที่ว่าจะมีการจัดตัวแบบให้ตัวสำรองได้เล่นบ้าง เป็นอย่างนั้นนะ แต่ไม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตัวจริงประคองอยู่ด้วยนะครับ ภาพรวมสิงคโปร์ นี่ เป็น3เหรียญนะฮะก็คือสิงคโปร์นี่ วางแผนหนักมากนะครับ อย่างที่บอกนะ ต้องชนะอย่างเดียวนะครับสำหรับสิงคโปร์ ครึ่งแรกทีมชาติไทยนะครับ เป็น7ถ้วยแบบกลับหัวนะครับ นี่7ถ้วยแบบกลับหัวนะครับรอเลือกได้นะครับ จะชนะก็ได้จะเสมอก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นครึ่งแรกก็จะแบบว่าเตะไปแบบ เตะไปตามน้ำอ่ะนะครับอย่าไปจริงจังอะไรกับแมตช์นี้บ้างนะครับ ผมก็ยังไม่อยากจะตีเลยตอนแรกนะครับ เนี่ยไพ่มันก็ออกอย่างเงี้ย สิงคโปร์ไม่มีทางเลือกอื่นครับ นอกจากเดินหน้านะครับ แล้วก็ชนะทีมชาติไทยให้ได้ ทีมชาติไทยครึ่งหลัง <laughs> อ่ะดูขำๆนะบอกแล้วไม่อยากเปิดแมตช์นี้นะครับ ตายอนาถเลยนะครับก็คง อย่างแย่สุดก็คงเสมอครับคงไม่แพ้หรอกนะฮะ สิงคโปร์อ่ะ โอ้โห สิงคโปร์ฉายาคือ The Lion นะครับไพ่ใบสุดท้ายก็คือ Lion นะครับ เป็นไพ่แห่งความแข็งแกร่งนะครับ สรุปเลย สิงคโปร์แม่งมุ่งมั่นกว่าเพราะมันต้องชนะไง ของเราชนะก็ได้เสมอก็ได้นะครับ แมตช์นี้ก็เป็นไปตามไพ่นะครับไม่ฟันธงไม่ชี้นำไปทางไหนทั้งนั้นนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับศึกษาด้วยแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ดูส่วนตัวนะครับคู่ไหน แค่ สนับสนุน นักฟุตบอลเยาวชน ของผมนะครับเห็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Channel Facebook YouTube หรือ TikTok นะครับว่าผมเป็นโค้ชฟุตบอลนะครับดูแลเยาวชนอยู่ด้วยนะครับเยาวชนที่มีศักยภาพที่จะสู่อาชีพหรือฟุตบอลไทยลีกได้คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นครับ เราจะโตไปด้วยกันสวัสดีครับ